You know the words you told me, love me till the day
And I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพาไปชมงานลอยกระทงในหมู่บ้านเราว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง ไปกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงหน้างานแล้วเดี๋ยวเราจะพากันไปดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงมาดูกระทง พามาดูกระทงนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ น่าจะยังไม่ดึก ตอนนี้มาประมาณทุ่มหนึ่ง กระทงก็ยังจะยังไม่เยอะ อีกอีก